แฟนคลับเขาเนี่ยมาทุกปีทุกปี บินมาฟังเขาร้องเพลงกันมี มีคิดดูนะว่าคนเขาบินมาฟังเขาร้องเพลงนี่นะ
จริงเหรอ
ใช่ หลายๆคนบินไปแล้วบินกลับมาตลอด เพราะฉะนั้นเขาไปไหนไม่ได้เพราะเขาเสียค่าตั๋วบินมาหลายแสนแล้วมาจากของเขาเนี่ย
ทำไม
ไปไหนไม่ได้
ยอมเสียตังค์ ไปดูเออ
ไปดู Rolling Stone ไม่ใช่หรอก คือมันถูกด้วย มาหาอีนี่ เฮ้ยนี่มันกงหมาป่ะ
ทำนี้ ไปเอาหินใส่แล้วกันไปนะ
อ๋ออันนี้ก็คือ รักษากาแฟ เย็นมากที่รัก สุดๆอ่ะ
ใช่
โอ้ย ไม่ได้อาบน้ำสินะ
อาบ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นสินะ
อาจจะ กลัวอะไรของอยู่
มันต้องอาบตอนนี้
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เย็น
อาบไปเลย ไม่อาบไป
อาจจะแค่คนค่ะ
รอรอ สัญญาไม่มีแล้วอ่ะมานะ
อืมไม่มี
เอาไปขึ้นมาก่อน มาครับบอก ปิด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 กระจกค่ะปิดกระจกค่ะปิดกระจกค่ะ ไม่ต้องเปิด
อ่ะ
แป๊บเดียวเองแล้วก็ปิดแล้วน่ะแล้วก็เปิดใหม่
อ่ะ
ไอ้นี่ทำไมชอบมือไปเกี่ยวเนี่ยนะเอาดอกไฟใส่เขาบ้างทีนี้ ดอกไฟใส่เขาบ้างดอกไฟใส่เขาบ้าง
อุ้ย ปึ๊บ
เอ้าไม่หยุดเหรอ
ดอดแล้ว
ไปไปไปเอ้า
นั่นไงมันจะไปอยู่ข้าง
อืม
ๆมันมีน้ำไก่
โอ้ยโอ้โหปิดปิดกระจกเลยค่ะอันเนี้ย
ผ่าข้างค่ะ
เขาบอกเขาเปิดกระจกเขาบอกเขาเปิดกระจกเขาเปิดกระจก
ก็มีเรียบร้อย
แล้วเขาก็เห็นเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี้
เอาอะไรอีก
ครับ ครับเซ็นชื่อ
ฮะ สองคนเลยเหรอ
อืม ต้องเซ็นสองคน